สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทรูวิชั่นนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับ MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ครับวันนี้นนทบุรีฟุตซอลคลับพบเกษมบัณฑิต เอฟซี นะครับส่วนทีมผู้บรรยายนั้นมีคุณสุเดชมั่นวิมลและผมสรุปวิทูลครับจะไปทาง ประทุมอยุธยาด้วยเลย
อืม
เอาละครับบรรยากาศยอดเยี่ยมเลยครับ MEA ฟุตซอลไทยลีกออกสตาร์ทแต่ชินไปได้ วันนี้สภาพสนามวันที่เล่นกับสุราษฎร์นี่ต้องลื่นลื่นเยอะมากนะครับ แต่ดูจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ หรือเปล่าโอ้โหเจ้าบ้าน ออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับนนทบุรีครับ
โอ้โหได้ประตูอย่างรวดเร็วเลยครับแค่นาทีเศษๆเท่านั้นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของทางนนทบุรีนะครับจังหวะเล่นบอลฉาบฉวยแล้ว มีจังหวะการเข้า จากบอลตรงนี้ครับที่วิษณุให้มาแล้วก็เป็นทางสหนัทนะครับ ที่จับแล้วยิงโอ้ผ่านมือทางนราธรครับ
ผมมาเดนซัน บอลมาที่จัดจ่า จัดจ่ายัดมาโอ้จะพลิกโดนดึงโอ้โหติดตัวเลยครับพลิกไม่ได้ครับไคโอเมด้าแล้วตรงนี้อ้าวไปเสียบอลเหมือนกันนะซัดออกฟาวไปอีกแล้วครับจัดจ่า
ไคโอยัง
เอาแล้วสวนขึ้นมาอีกแล้ว นนทบุรีวันนี้ ดูเครื่องร้อนเร็วมากอ้าวแต่ว่าจ่ายย้อนมาไม่ดีครับณัฐวุฒิดักได้ เสมดิตจะลุยขึ้นมาให้มาจัดจ่าเบิ้ลเรียบร้อยโอ้โหยิงออกไปเองครับว่าไคโออเมด้า
โอ้โหประตูโล่งๆแล้วนะครับจังหวะถวายพานตรงนี้ของทางจัดจาที่ลงมานี่เล่นเกมรุกเลยนะครับโอ้แต่ว่าพลาดกันหมดแล้วนะครับการยืนตำแหน่งเกมรับตรงนี้
บอลยาวหน่อยครับพิรณัฐโยนมาได้ผลด้วยครับบอลแรกดีมากไม่แต่ว่าตัดเข้ามาไม่ได้ครับลั่นไปโดนสวนโอ้โหจับบอลแรกดีดันไดลุยเองดันไดหลอกเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหโดนปลายมือหรือเปล่าไม่โดนครับ
นัดใน เล่นเอาหลงเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ยิงด้วยซ้าย
มาคึกคักอีกครั้งหนึ่งกับวงการฟุตซอล อ่ะมาดูจังหวะนี้ก่อนครับพยายามจะหาประตูตีเสมอโอ้โหซัดด้วยซ้ายข้ามคานไปเยอะเลยสรายุทธศรีสะอาด
ถือว่า เพิ่งได้โอกาสจบเหมือนกันนะครับ วรรณกรนะครับที่ไปบังพิงไว้
โอ้ไปช้าเองแต่ชินเสียบอลเลยซ้ำอีกทีโอ้โหออกหลังครับลูกยิงของณัฐวัฒน์
อืม จากจังหวะที่ดึงหลอกจังหวะนี้โอ้โหหลงไปแล้วนะครับ โอ้เป็นเซฟที่ช่วยทีมไม่ได้ครับพีรณัฐ และอีกรอบหนึ่งครับเป็นสอง
บุรีอ้าวได้สวนขึ้นมาครับทางฝั่งของเกษมบัณฑิตจะหลบไม่ผ่านติดอิทธิเดชสวนกลับมา สองสอง สองสอง ไม่จ่ายยิงเลยโอ้โห และชิดอีกแล้วที่หลุดมาแต่เพื่อนไม่ให้
อืมอิทธิเดชจินไม่ได้ให้ฟาวล์นะครับ นี่โอกาสก่อน ที่นราธรได้ยิงไปติดเซฟ
ขยับหลอกณัฐวุฒิ ดูสารตามตามดึงสารวุฒิหนีมาได้ยิงลูกนี้เตะมุมครับทางฝั่งเกษมบัณฑิต
สาระนี่โดนตัวตัวตอนนี้นี่เอาไม่อยู่เลยนะครับ
โดน คืนมาเอ้าตัดได้โอ้โหสองหนึ่ง ตอนนี้มีสามแล้วแต่อิทธิเดชยกโอ้โหเข้าหน้าต่างครับลูกนี้
อืมจะเอาเตะ
ไปแต่หนีไม่ผ่านอิทธิเดชดักได้คราวนี้สองหนึ่งจ่ายไหมอิทธิเดชไม่จ่ายแล้วก็มาจ่ายตรงนี้โอ้โหติดนิดนึงครับเกือบเข้าประตูตัวเองแต่ว่ายังรับไม่ได้ครับนราธร
เป็นณัฐวัฒน์
ออกจะดีไหมไม่ผ่านอีกแล้วเกี่ยวได้อ้าวสวนเลยมาน่ากลัวสหนัทสหนัทโอ้โหสามสี่ตัวเบิ้ลอ้าวโอนโกครับโอ้โหทำจนได้สองศูนย์
โอ้โหนี่คือ สิ่งที่นนทบุรี ได้โอกาสอยู่ตลอดนะครับแต่เพียงแค่ว่าจังหวะสุดท้ายมันไม่มีความเฉียบคมพัชรนินนะครับที่รับบอลต่อมาเนี่ยพยายามจะเปิดเข้าไป เป็นณัฐวัฒน์ครับณัฐวัฒน์ชูทัพครับที่เข้ามาและกลายเป็นตัวที่ทำเข้าประตูตัวเอง
แล้วยังไงงัดกัน โอ้ จบครึ่งแรกครับ
โอ้เกมนัดที่ยี่สิบเอ็ดของฤดูกาลครับ ทีมหนีตายอย่างนนทบุรีครับออกนำเกษมบัณฑิตอยู่สองประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ
โอ้โหบอลแหมถ้าไม่ฉลับนี่คือแกไม่กินไซส์เลยนะบอล
ฉลับก็น่าจะฉลับคนนี้ด้วยครับ
ไคโอโยกหนีสวยไคโอยัดมาจะให้โฮมาสลับกันเล่นคราวที่โฮมาเดินสูงแล้วปิ้นมาโอ้โหด้านในเก็บตกยิงออกไปเอง
อืมแต่เหมือนจะโดนจับฟาวก่อนนะครับโฮมา จากจังหวะตรงนี้ครับ ไปนอนแล้ว เหมือนจะไป
โดนสวนแต่ว่าดักได้เยี่ยมนัดในให้มาณัฐวัฒน์เข้ามาไม่คืนกลับมานัดไหนหลอกที่ซ้ายยิงติดสองครับแล้วก็นี่มาขอสักหน่อยนะปล่อยบอลตกมาไม่มีใครเลย
อืมแทงมาตรงนี้
ลายุทธขึ้นมาเล่นกันนัดใน กลับหลังไปอ่าแล้วครับได้โดนอุ้มล่วงไป <laughs> สินไม่ว่าอะไรอีกแล้วอ้าวเปิดโอ้โหแม่เกือบจะ
จังหวะเคลียร์ของเตชินนะครับ เตะอัดทางฝั่งของณัฐดนัย
บอกวรรณกร เข้าตำแหน่งหน่อย ขวางมาจะจ้าให้ณัฐวัฒน์โอ้โหหลอกยิง ยังเซฟได้ครับวันนี้ บอลออกไปแล้วครับเป็นเตะมุมครับของทาง เกษมบัณฑิต
สี่คะแนนเนี่ย ล่าสุดราชนาวีก็นำแบงคอก บี ที เอส นะครับ อืม ไม่เข้ากรอบนะครับ
ไอ้กรอบ
เสียงดังไคโอเนี่ยนี่โอ้ เอ้าเข้า
เกษมบัณฑิต อืมจบเกมครับ
นนทบุรีครับเปิดบ้านเอาชนะเกษมบัณฑิตได้สองประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูจากสานัทนาทีที่สองการทำเข้าประตูเองของณัฐวัฒน์นาทีที่ยี่สิบ ส่วนเกษมบัณฑิตได้ประตูจากไคโออาเมด้าครับตีไข่แตกมาได้